เชิญพี่ต้าคุณได้ละ
พัดข่าวของพิต้าได้แล้วใช่ไหมครับ
เชิญครับน้อง
นะครับเอ่อเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสาวนะที่มีผิวสีน้ำผึ้งเหมือนกันนะครับเขาก็คบกับแฟนเขาเนี่ยมา
ครับ
เก้า ปีแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าปีนี้เนี่ยก็ฉลองครบรอบ เก้า ปียังไงกันบ้างครับ
ครับ
เพิ่งจะฉลองครบรอบนะครับรักอันยาวนานกว่า เก้า ปีไปเมื่อไม่นานมานี้ครับสำหรับสาวเซ็กซี่พิตต้าณพัทลุงครับกับหนุ่มข้าราชการนะครับที่มีนามว่าออฟครับแต่ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยกลับบอกว่าไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับแค่ไปดินเนอร์กันแค่นั้นของขวัญเนี่ยก็ไม่ได้ให้อะไรกันเพราะว่าคบกันมานานแล้วพร้อมทั้งยืนยันว่ายังไม่มี plan แต่งงานแน่นอนครับ
ถามทุกครั้งเลยเรื่องเนี้ย ยังค่ะก็เรื่อยๆโอเค
ผู้ใหญ่ล่ะคะ มีเริ่มที่จะพูดคุยเรื่องนี้บ้างยังข่าวดีอ่ะเออ
ไม่มี ไม่มีค่ะ ไม่มี
ไม่มีเร่งรัดอะไรเลยใช่ไหมคะต้า
ไม่มีค่ะ
อืม เออ อีกนานเท่าไหร่ถึงจะพร้อม
ไม่ได้ตั้งอ่ะ ไม่มีใครได้ตั้งอะไรเลยค่ะ ก็ไปเรื่อย
คือถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็ อืม
ๆ ค่ะ
เป็นไงบ้าง อืม
ก็ไปทานข้าวนิดหน่อย ไม่มี <laughs> ไม่มีเลยทานข้าวธรรมดาเลยค่ะ คงไม่แล้วมั้งคะมันมันนานแล้วอ่ะ อืม ก็กินข้าวอะไรเงี้ย
เก้าปีแล้วเป็นไงบ้างคะพี่ต้าค่ะยังหวานเหมือนเดิมไหมหรืออะไรยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะ
จะมี ไปเที่ยวไหนกันบ้างไหมคะสองต่อสอง เก้าปีเลขสวยอะไรอย่างนี้
สองต่อสองไม่มีค่ะ แต่มีจะไปดำน้ำกับเพื่อนๆเยอะมากแบบสิบแปดคนอะไรเงี้ย มีอันนั้นนะมี ก็จะไปมาลดีฟไปดำน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คงอีกสักพักหนึ่งไม่ได้ข้ามปีใหม่ แต่ว่าก็เป็นทริปที่คุยกันกับเพื่อนๆมานานแล้วว่าอยากไปดำน้ำ
ก็เป็นอีกหนึ่งสาวนะที่สวยมากๆนะครับอืม
ครับ น่ารักอืมมากความสามารถ
เมื่อกี้เราคุยกันโอ้ย
อ่ะ
กุ๊กกิ๊ก
<laughs> เดี๋ยวเบรกกันสักครู่เดี๋ยวน้องมีเรื่องอะไร Inside Asia ฝากครับ
ช่วงหน้าครับก็จะมีเรื่องราวของสาวนะครับจางป๋อจือนะครับที่ตอนนี้เนี่ยตกเป็นข่าวอย่างหนักเลยครับว่าเธอเนี่ยพาผู้ชายเข้าบ้านครับ